ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยวผมคงดำติ้งนะครับ ครับเดี๋ยวเก็บนี้ ก็ป่ารถมาตำดำครับโน่จอจุดตานู้ เดี๋ยวรับแล้วรับแล้ว ปฏิมารับโอ้ครับดีๆเลยไปเลย ไปเลยครับแป๊บเดียวดูเลยล่ะโอ้ยการรับเกียร์
แล้วที่แล้วนะ
ไม่เหมือนใกล้การรับเกียร์ เอาเลยปฏิครับรถ โอ้เลยการรับเกียร์ โอ้ <laughs> ลาวนะลาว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 
เลยเลยแต่ก็น่าเว้ยเอาไว้
เลยในข้างหน้าว่าได้รถเย็บไม่ไป
โอ้ย
ตั้งใจเลยดีครับ เราแต่เลขลาล่าไม่ได้เดี๋ยวมันตกใจ <laughs> ปลาลงกู้เลยเนี่ยตายเลย
แล้ว อะไร
การเวลาไปลาดไปได้มึงขับเองเพียงเก่งเราได้นะ
กับเอง
ขับเองนะ เดี๋ยวก้าวไปเลยในบ้านก็ไม่รู้ว่าตายได้กันมั้ง อยู่ในบ้านก็ตายได้กันมั้งเนาะ
ไม่ดิ
ไม่ดีครับ กินข้าวแกได้มึงเบอร์นี้
เก้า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 
นักแหล่จำแกงไม่ได้กินข้าว
เก่งมูลูกเสือ ลูกบอล
อ๋อ
เก่งตัว
อ๋อ
แต่ก็ มาเพียง
อ๋อ โอ้ วันนั้นคนได้เยอะวันนั้นตาไล่ได้ นึกว่าเลี้ยวยังไปอยู่เลยเนาะ ไปเลี้ยว <laughs> ตอนนู้นว่าตอนนู้นใจพ่อตามรักว่ามันเลี้ยวไปไหนวะ โอ้ขึ้น อร่อยลงอีกเกเรรีบไปเนาะ
คุณต้องล็อกไปเลย
ไปเลยนะ
นี่มันเป็นน้องไปเลย ว่าเจ้า
โอ้เจ้า
ไปว่ามันมาว่าเจ้าอะไรจริง
ฮะ
ว่ามาว่าเจ้าอะไรกี่ได้จนก็เจ้าว่าเจ้าจนขึ้นบ่อแล้วไหม
ไม่ ไม่ไปวิ่งดินมาเดียวแล้ว
เออ
โอ้โหตอดเกลือกันนู่นนะ <laughs> โอ้นู่รู้เอ้รู้นู่นำเก้า
เอ้ย
รู้เอ้รู้นำเก้าแล้วมาเก้าเก้า
รวยรวยวะ
อืม ขับรถเล่ไม่แลกกูเลย
ก็เลยกันนะยี่เลยถึงเบื่อ
เอาออกเลยกล้ากันอย่าเย็บเจกันว่าเกียร์ว่างเลยมัน เปลี่ยนกล้า
ไอ้อะ
อยู่กับมึงเย็บต่างกล้าเย็บต่างเล็กกับเยี่ยมเนี่ย โอ้วันเอาคนดับเลยเลยน้อง นักกู กดบัตรเบาๆ
สไตล์ไม่เหมือนกันค่ะ
สไตล์ไม่เหมือนกันนะ สไตล์นี้ไม่กลัวจะจำเนี่ย
ก็ไปถึงจุดหมาย
อ่ะ
ถึงจุดหมายเมื่อเลยเว้ย
โอ้แล้วแต่
โอ้นี่เจอนุ่มมาเต็มเลยตุ้งนุ่มคนละเต็มเลยกลับไปตึงเกียร์มัน นี่เต้นปีนี้อย่างก็ปีใดปีไหน
ฮะ
ตัวเด็ก
ปีนี้เนี่ย
ลาละ
เรา จะเจอนี่ถ้าจับมึงเรา
วะ
มึงตีตายน้อง ตับรีให้แล้วจับเรานะ โอ้ยกันสเต็ปกันก้าวเกียร์ โอ้โอ้หลงลุ่ม โอ้ ว่าเราน่าเกลียด
เออ
ใช่ตาต้องมันกุ้งครับกับรถ อย่าแต่
เลยแต่ความไม่เลยแต่ก็น่า
เลยแต่ประมาณนะ
เหล็กในเนี่ยความไม่ได้เอ้ยอย่าหนักจุดตรงนี้เต็ม้
โอ ออกกาบานด้วยน้อง
แล้วกันนู่กันนี่ไม่
ได้ตาต้องมันกุ้งครับกับรถตามตามไม่ตกใจเด็ดขาด ถ้าตามไม่ตกใจหล่าล่าหล่าตาขึ้นหล่าตาเดียว
เห็นแต่กันนู่นี่กัน
โอ้ย ก็จะอัดกับรถเป็นไม่เละได้เลยกับคลิปนี้ถ้าตาต้องมันกุ้ง ไม่เละได้เลยกันหน้าล้วนๆเอาลงรถมาลงรถมา
ครับ
<laughs> ลาว ลาวใช่ไหม แล้วมาเล่นเร็วอ่ะมันพวกรอยเกียร์ว่างมันยังว่ากันแหลกเลย
นี่จะนอนได้กับจะร่ำกับเกไปดิ
จะล่ามกับไฟเบอร์นี่
พอแล้ว
จะล่ามกับไฟเบอร์นี่
พอแล้ว
และเบอร์นี่กับไฟเหมือนกัน
อันนี้จะนอนได้จน
เอ็มรอยว่ากันนั่น <coughs> เดี๋ยวว่ามึงได้ไปแล้วเก่งไหม
ไม่ว่าผมอยู่บ้านนะ
เดี๋ยวไอ้เลยนำคุณจริงจิตเดี๋ยวรักกันเคยว่าอยู่ไหนว่ากูคุณนำคุณนี่
หืม
จริงจิต คุณนำคุณนี่ แต่ว่าก็พลัดแล้วจนก่อน
อย่างว่าผมว่ากินข้าวแล้ว
ไม่เอาก้าวกันนะเว้ยเลยก้าวกันเดียวนี่ เด็กโรงเรียนระมงลาวแต่ไม่เปลือกคนจัดก็เราไปจบ เพื่อทรัพย์นิดดี ก็เราไปจบไหม
เว้ยอย่าไปกันเด็ด
เอาช่วยเลย ไอ้กูรอตินไปยับเล็กไอ้เยอะ
เอาแต่ไปไหน
เออ
เอาไป
ตัวนองเลียงอำรวยเลยวันนี้อำรวยปลามายักษ์ปลามายักษ์เอ็มรวยนี่อำรวยอำรวยอำรวย กว่าได้ละอำรวย
เราเรื่องกินอย่าไปละอยู่ตรงคน
อย่าตกตอง
มาได้กินแบบนี้
ตกตองบัดดี้เรา <laughs> ปลามายักษ์อำรวยแล้วนี่
เรียกว่า
อำรวยอำรวยเออโอ้โหมัวแกได้น้อง
ที่ว่า
<laughs> นักแกเลยรถตกแกได้โปรก้าได้กู
ออกร่องร่องร่อง
ร่องเปลืองตบล้ำเหมือนเรารับเบื่อ
จนรัวเข้าจนรัวเข้าตัวนี้โยเกียรติร่องเดี๋ยวจนรัวเข้าเป็นครับโอ้ย
เราคิดว่าอะไรว่าเขาอะไรเรามา ทำไมว่างั้นเลยไอ้น้อง
อืม
ทำไมอย่างนั้นตึงประมากัน
อืม
ตึงลงไปเจอไอ้พวกนี้เลย ถ้ามาประมามันเอาไว้เลย ตึงประมาว่าอำรวยอำรวยกว่าได้ลาอย่าไม่อำรวย ตึงอามาลงไปเอาเองโอ้เยี่ยมรอย
ทำด้วยวะ
เออมันเหยียกอำรวยซึ่งกูมาลงไปเอาเองเลยกูไม่รวยเลยอำรวย
ตาบันดอนะใจกินด้วย
อืม มันเล่นเยี่ยมรวยมันเล่นไม่จ้า โอ้ยเชิญว่าเตือนเกียว <laughs> แล้วเกียร์แล้ว
เฮ้ย ใส่เกียร์สามลงไป
<laughs>
แต่นี่ก็โกงเราแล้วนะ
ใช่แต่ มันใช่แต่ต้องมันคงนะครับกับรถ คงปีแต่นี้
โกงกันแต่ได้
มัน
เราไป
ไกลเลยเดี๋ยวกับรถเหล็กคลิปนี้เอาไว้นะครับ ใช่แต่ต้องมันคงครับ การเข้าเกียร์ต้องเข้าใจต้องมันคง
เหี้ยแก เร็ววะ
<laughs> เร็วหนักหน้านะ เก็บไปเลยก็ตายได้กันแล้วเนาะต้องไอ้ที่
จบแล้วครับคลิปนี้
ไปเลยต้องไอ้ที่ก็ตายได้เนาะ เสียควิน ตายได้หลานเสียควิน ตายได้หลาน
ได้กว่ากับลุง
เอาได้กว่าได้ก็
ไหนได้กว่ากับลุง
อ๋อได้กว่ากับเรา
มึงยึดรถรอมันหัวนะ มึงกินอะไรเอ้ย
นี่นะอาจารย์
กินจังปักมาเลย
อือหือ เดี๋ยวเรากันนะ เดี๋ยวเรากันนี่ นอน
ไม่ขึ้นไปเดี๋ยว
อ๋อ เราก็ได้กว่ากับเราเนี่ยนี่เหรอ อืม นี่ตาตับเรือนี่ตาตับเรือนี่
ฮะ
ตารถตับเรือ ก็
ดังไหมปะเนี่ย
อ๋อไปเลยไปตอนนี้เหรอ
โอ้คนต่อเลยพออีเจ้าดังเลยยัง
อืม อ๋อ
เมื่อนี้ไปเรียกว่า นี่รถเด่นรอบ
อืม
นะ
ไปดำดำ
โอ้
กันนี่นอนบายกันนี่แต่นอนยัง
เออบอยวางหนังบอยต้องเตรียมกวดแล้วหนังนะ
มัน มัน
โบมันหน้าก็
มัน แต่กล้องต่อหลัดไม่พอ
บอกไม่
เออต้องได้มาปักไม่เลยว่าหลัดวันนี้เลยต่อ อย่ามาอะไรกันที่ตัวแต่กดวันนั้น เนี่ย ตัวแต่กด มันจะตรงนี้ก่อน ก็ดำนั้นไปเลยเลย เบอร์ปั๊บเลยนะ แต่กดวันก่อน ยังไม่ได้เปลี่ยนบูทตีรถ เตะแกงยกไม่ได้เลยกันนี่ต้องเตะเบอร์จริงๆนะ ถ้ายกเตะแกงเรียบร้อยแล้ว เตะแกงนิดนึงก็ยกไม่ได้กันนี่บรูซแมท ตกท้าไล่
ก็มุนธรรมดาก็ได้นะผมขึ้นมากดตัวนี้ หัวคนมั้ง มันอย่างนั้นดีว่านะ
โอ้ย
ตัวอะไรว่านะ
ออโต้ไปเลยหรอกเว้ย
ได้เลย
<laughs> เหี้ยอะไรต่อไป
มันอยากกดเยอะนั่นปนั้นนะมันนี่เองเลยเพื่อเปลี่ยนเป็นกัน งานมันเล่นเลย ของมัน ที่บ้านไม่เพื่อน
กรองตาได้หลาน
มันของตาของตา
จำได้
ดำหลานนะ ใกล้เตะเอียดกำลังเอียดกับรถกันแล้วตอนแรกรีบพ้นไปอย่าเพิ่งหลบเลยครับอัดไปเลยเลย <laughs> อย่าต่อนะครับการอัดกับรถอย่าต่อ อัดกันเลยเลย
อีกก็จะมองฟัง
คนตกเลยตายกว้างเลยต้อง
แล้วแต่เด็กกลัวพวกนี่ กลัวเราฝันกันได้
รอไม้กำลังใจพวกรถไหมอ่ะก็น้อง ไปอย่าต่อใช่ไหม ร้อยก็น้อง
ก้มแล้วก้มแล้ว
เออไอ้นู้นอะไรไอ้นู้นไอ้ที่เดี๋ยวก่อนคอมเมนต์ไปให้
อะไรล่ะ
คอมเมนต์ไอ้นู้น
ปราบกูปราบแต่กูใต้มันนอนปรุงลุยกันก่อนกูยังเกี่ยวเลยเหรอ
ไอ้นู้นกันแล้ววิดีโอที่ผมต้องมันเตือน
เดี๋ยวก่อนคอมเมนต์ไปให้นะดิ
เออ วิดีโอเดี๋ยวมึงกล้นก็ยังเวเลย
แรงนะ
อ๋อมันเหรอผมอากาศมันแล้วก็เดี๋ยวมันนี่คอมเมนต์ผมเลยแล้ว อากาศได้ทางหน้าครับผม
ผมอะไรคอมเมนต์มาที่
แล้วผมก็ไม่จะเล็กได้ที่
ก็ไม่ต้องซื้อ
ไอ้นั่นเดี๋ยวจะตัดมาจมเลยกูน้อง
นั่นหลุดเป้นะ
เดี๋ยวจะตัดมาจมเลย จ้าหลบปีโอจมเลย
โอเคครับคลิปนี้ bye bye ก่อนครับผมตอนนี้ก็เรียกว่ารอครับเรียกว่ารอ คลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับ
ว่ามันขึ้นต่างๆกัน